ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ คนจะเข้าใจเองในกรณีเหล่านี้ครับ
ครับท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการทุกท่านครับ ก็นี่เป็นข้อข้อเตือนสติข้อเตือนใจนะครับสำหรับบรรดาผู้ปกครองบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ในเรื่องของการดูแลเยาวชนดูแลเด็กนักเรียน จริงๆแล้วเนี่ย การ จัดพิธีการไหว้ครูเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำ แสดงออกในรูปแบบที่มีความแตกต่างกันออกไป เราอาจจะจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็ให้ครูมา แล้วก็ให้นักเรียนอาจจะมา นำบทเรียนบทการสอนที่ครูเคยสอนไว้นะครับแล้วก็มาถ่ายทอดบนเวทีหรือจะในรูปแบบของการทำกิจกรรมอื่นๆที่เป็นการแสดงให้แสดงให้เห็นถึงความการให้เกียรติครูบาอาจารย์ นี่ก็เป็นอีกทางออกหนึ่งที่มุสลิมเองสามารถจะทำได้จริงๆแล้วการให้เกียรติครูบาอาจารย์เนี่ยอาจารย์อีซา เขาต้องทำกันทุกวันไม่ใช่มากำหนดวันเดียววันใดวันหนึ่งแล้วก็มาแสดงออกเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเด็กทุกคนเนี่ยให้เกียรติครูบาอาจารย์เด็กก็จะไม่เป็นเด็กที่นอกคอก เป็นเด็กที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของการเรียน ทีนี้เรามาดูนะอาจารย์อีสาว่า คนที่ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาเนี่ย ทางออกของชีวิตเนี่ยมันมีเยอะ คนที่เรียนจบ วิชาศาสนามาก็ดีหรือว่าจบวิชาสามัญมาก็ดี เราเห็นความแตกต่าง หลากหลายในสังคมของเรา คนที่เรียนจบสายสามัญมาบางคนเนี่ย ก็ไปทำงานอาชีพที่ เกิดประโยชน์กับสังคมแต่ไม่ได้ตรงกับสายการเรียนที่ตัวเองเรียนมาก็มีเยอะ คนที่จบสายศาสนามา บางคนก็คือสามารถเอาศาสนาเอาความรู้ที่เรียนมาครองตัวเองให้อยู่ในร่องให้อยู่ในในหนทางของอัลลอฮ์ แล้วก็ยังใช้ประโยชน์ตรงนี้ ไปช่วยในการพัฒนาสังคมช่วยเหลือคนอื่นๆที่ด้อยโอกาสทางสังคม อย่างในกรณีของ ล่ามเนี่ยอาจารย์อิสาที่เราเห็นเนี่ย ที่ทำงานอยู่ตามโรงพยาบาลนะครับ ถ้ามองกันมุมหนึ่งนะมองว่าไปทำงานจบศาสนามาไปทำงานได้ยังไงล่าม แทนที่จะเอาความรู้เนี่ยไปสอนนะผู้คนมุสลิมที่เขาต้องการที่จะได้ความรู้เกี่ยวกับอิสลามแต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งอาจารย์อิสาครับ ประเด็นที่เราเคยพูดกันนั่นคือคนที่เรียนจบศาสนากลับมาเนี่ยไม่ใช่ทุกคนอาจารย์ ที่จะเป็นทุกคนที่จะเป็นโต๊ะครูได้บุคลิกแต่ละคนความสามารถแต่ละคนมีไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น การที่เรียนจบศาสนามาเนี่ยผมว่าเป็นอีกทางออกหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปทำงานในโรงพยาบาล เป็นล่ามก็ดีเป็นเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าสัมพันธ์ที่คอยช่วยเหลือบริการและโดยเฉพาะยิ่ง มันมีโอกาสหลายๆโอกาส วันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์คอลิส อาจารย์คอลิสก็เป็นศิษย์เก่านะแต่ว่าคนหนึ่ง ซึ่งจริงๆเนี่ยผมติดต่ออาจารย์คอลิสมาหลายครั้งแล้วถ้าไม่มีโอกาสอาจารย์ติดภารกิจ ในเรื่องของ งานต่างๆมากมายก็เลยไม่สามารถมาร่วมรายการได้วันนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ให้นัดวีอีกคนหนึ่งมาพูดคุย นะครับก็อยากจะถามอาจารย์คอลิสสั้นๆเลย ทำงานที่โรงพยาบาลเนี่ย เป็นล่ามเนี่ย นอกจากได้ใช้ภาษาอาหรับอยู่ตลอดเวลาแล้วเนี่ย ประโยชน์ที่อาจารย์เห็นว่า สังคมมุสลิมได้รับหรือว่าตัวเราได้รับเนี่ยจากการมีปฏิสัมพันธ์คลุกคลีกับผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติชาวอาหรับเนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เอ่อสำหรับประโยชน์ที่ได้รับนะครับจากการเป็นล่าม ก็คือ ประเด็นหนึ่งก็คือเราอาจจะ เข้าใจถึง วัฒนธรรมของ เอ่อชาวต่างชาตินะครับ
ครับ
ได้อย่างลึกซึ้ง สองสิ่งที่ได้รับจาก การที่เราไปทำงานอยู่ ตรงนั้นก็คือหนึ่งเอ่อสองก็คือการที่เรานั้นได้พัฒนา
ครับ
ตัวเรานะครับในทางด้านของศักยภาพในการใช้ภาษาครับผม
ครับ
ครับผม
ทีนี้ในแง่ของประโยชน์จากการที่เราได้คบอาหรับเนี่ย เพราะอาหรับบางคนเนี่ยอาจารย์เขามีจิตใจที่เมตตาเขาชอบช่วยเหลือเนี่ยอาจารย์เคยมีโอกาสได้ได้ขอได้มีโอกาสพูดคุยกับอาหรับไหมว่ายังมีองค์กรยังมีสถาบันที่ต้องการความช่วยเหลือ จะเป็นในด้านของปัจจัยทางการเงินหรือว่าในด้านของสิ่งของหนังสือเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยบ้างไหมฮะ
คืออันนี้คือแทบไม่มีโอกาสนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นเอ่อ อ่าพวกอาหรับเองนะครับที่จะมาเสนอนะครับผม อย่างผมก็เคยเอ่อ ถูกเสนออยู่ครั้งหนึ่งก็คือว่า มีชาวอาหรับท่านหนึ่งนะครับผม คือเขาต้องการที่จะเอ่อบริจาคเงิน ให้กับเอ่อเด็กกำพร้า ผมก็เลยเอ่อ แนะนำเขาให้กับองค์กรหนึ่งแล้วก็ พาชาวอาหรับท่านนั้นไปที่องค์กรนั้นแล้วก็ได้บริจาคเงินจำนวนหนึ่ง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มากพอสมควรนะครับผม
อืม
ตรงนี้ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่เรา ทำงานใน ในด้านหนึ่งที่ว่า อาจจะไม่ใช่งานหลักของทางด้านศาสนาแต่เราก็เป็นสื่อกลาง
ครับ
ที่จะ ทำให้ ผู้ที่ว่าด้อยโอกาสนะครับได้รับเงินก้อนนั้นครับจากชาวอาหรับครับ
ครับ
อาจารย์คอลิสครับผมอยากจะถามอาจารย์นิดหนึ่งก็คือว่า โดยปกติเนี่ยเรียน เรียนศาสนามาเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะครู
ครับ
มีการดาวะมีการเรียกร้องเชิญชวนผู้อื่นนะ
ครับ
ที่อาจารย์คอลิสไปอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยโอกาสในการดาวะเป็นยังไงฮะมีโอกาสดาวะไหมหรือว่าใช้เวลาว่างในการดาวะยังไงครับ
คือความจริงแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะมองไปที่ เวลาว่าง คือสำหรับผมเนี่ยพอเวลา ทำงานแล้วเวลาว่างนี้จะไม่ค่อยมีนะครับผม แต่การได้ว่างของผมนั่นก็คือว่าบางครั้งเราอาจจะพูดคุยกับ คนที่เข้ามาชาวอาหรับที่มาบริการมาใช้บริการในโรงพยาบาลเนี่ย เราก็อาจจะเชื้อเชิญ ให้เขานั้นน่ะ ทำความดีในในด้านต่างๆครับ เช่น
ครับ
การเสนอว่าเรานั้นน่ะได้มี เด็กกำพร้าอยู่ภายใต้การดูแล ก็อยากจะเชิญพวกเขานั้นน่ะ มาช่วยกันอนุเคราะห์อะไรประมาณนั้นนะครับผม
ครับ อาจารย์คอลิดครับจริงๆแล้วเนี่ยที่โรงเรียนสันนุปถัมภ์เนี่ยก็มีเด็กกำพร้าอยู่แปดสิบคนนะตอนนี้ ถ้านับเด็กยากจนด้วยก็ประมาณร้อยกว่าคนเนี่ย อาจารย์ดาวาหน่อยได้ไหม คือถ้าเกิดมีอาหรับมาอีกเนี่ยยังไงก็บอกให้ตะบัดรั่วหน่อยให้บริจาคนิดนึงช่วยเหลือเด็กกำพร้าเพราะว่านบีบอกว่าคนที่ช่วยเหลือเด็กกำพร้าเนี่ยจะได้อยู่ใกล้กับนบีและนบียกมือขึ้นมาสองนิ้วใช่ไหมนิ้วชี้กับนิ้วกลางใกล้กันมากขนาดนี้เลย อาจารย์มูฮัมหมัดเองก็ ก็เคยมีประสบการณ์นะครับ อยู่คลุกคลีกันในวงการนี้เหมือนกัน อาจารย์ได้ประโยชน์อะไรบ้างอ่ะแล้วก็อยากจะอยากจะให้อาจารย์ลองเล่านิดนึงว่าชีวิต ชีวิตที่อีกมุมหนึ่งที่คนคนส่วนหนึ่งหรือว่าผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยไม่เคยรับรู้มาก่อนเลยว่าไอ้ชีวิตของคนที่ที่อยู่ตามโรงพยาบาลหรือว่าไปคุมทำงานในด้านของการบริการเนี่ยกับชีวิตของโต๊ะครูหรือว่าครูสอนหนังสือตามโรงเรียนศาสนาเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอย่างไรครับอาจารย์
ถ้าเราจะ มองสรุปรวบยอดง่ายๆนะครับว่าชีวิตของครูเนี่ยเป็นเป็นชีวิตของคนที่มีเกียรติ เป็นชีวิตของคนที่เขาจะให้การยกย่อง มันเป็นคนที่สามารถที่จะให้คะแนน กับคนนั้นคนนี้ได้ นะครับ ทีนี้บางทีความเป็นโต๊ะครูเนี่ยอาจจะทำให้เราคอยให้คะแนนคนอื่น ตลอดนะฮะ แล้วก็ลืมว่าอาจจะต้องมีคนอื่นมาคอยให้คะแนนเราบ้าง ในการที่เราได้ไปเป็น ลูกศิษย์บ้าง นะคือเป็นโต๊ะครูแล้วก็เราไปเรียนหนังสือหรือว่าเราเป็นโต๊ะครูเราไปเป็นลูกจ้างเนี่ย เหมือนกับท่านอาลีเนี่ยที่ท่านเป็นเป็นคอลิฟะห์แต่ท่านก็ไปรับจ้างรดน้ำต้นอินทผลัม หรือว่าซอฮาบะห์หลายๆท่านที่